สื่อการเรียนรู้ วิชาทัศนศิลป์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ หน่วยการเรียนรู้ที่สอง เรื่องการเลือกใช้วรรณสีในงานทัศนศิลป์ ครูผู้สอน ครูทวีศักดิ์ รอดภัย นักเรียนมองภาพนี้แล้วรู้สึกอย่างไร ภาพนี้เป็นภาพทุ่งดอกไม้นะครับ การเลือกใช้วรรณสีในงานทัศนศิลป์ ในการสร้างสรรค์ผลงานทัศนศิลป์ นักเรียนอาจใช้สีในวรรณะใดวรรณะหนึ่ง วาดภาพระบายสี ซึ่งเป็นการคุมวรรณะสีที่ต้องการให้มีอยู่ในภาพมากที่สุด การใช้สีใดสีหนึ่งคุมวรรณะสีของภาพนั้นจะทำให้ภาพดูมีความกลมกลืน ไม่มีสีใดขัดสายตา แล้วภาพนั้นจะแสดงอารมณ์ของภาพได้อย่างชัดเจนนะครับ แต่ถ้าใช้สีวรรณะอุ่นและสีวรรณะเย็นนะครับ ปนอยู่ในภาพเดียวกัน ไม่มีการคุมวรรณะสีในภาพเลย ก็จะได้ภาพที่มีผลงานที่ให้ความรู้สึกกวักไขว่วุ่นวาย แต่ก็ได้อารมณ์น่าชื่นชมไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ฉะนั้นถ้านักเรียนจะวาดภาพระบายสี นักเรียนก็ควรจะมีการใช้วรรณะสีให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็มีการคุมวรรณะสีด้วย เพราะไม่งั้นเนี่ยภาพจะดูสับสนวุ่นวายนะครับ ได้อารมณ์ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ตามที่นักเรียนอาจจะชอบหรือไม่ชอบก็แล้วแต่ดูตัวอย่างภาพที่ไม่มีการคุมวรรณะสีนะครับ โดยใช้ทั้งวรรณะสีอุ่นและวรรณะสีเย็นอยู่ในภาพเดียวกันนะครับ จะเห็นว่าภาพนั้นให้ความรู้สึกขวักไขว่วุ่นวายนะครับ แต่ถ้าดูไปอีกแบบหนึ่งก็จะได้อารมณ์และน่าชื่นชมไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ฉะนั้นเวลาเราวาดภาพระบายสีนะครับ เราควรจะคุมวรรณะสีให้อยู่ในวรรณะเย็น หรือวรรณะอุ่น ภาพนั้นจะแสดงอารมณ์ของภาพได้อย่างชัดเจนมากกว่าใช้สีสองวรรณะวรรณะสีช่วยถ่ายทอดความรู้สึก และแสดงเวลาว่าเป็นเวลาอะไรนะครับ เป็นเวลาตอนเช้า เป็นเวลาตอนกลางวัน เป็นเวลาตอนเย็น หรือว่าตอนกลางคืนนะครับ จะเห็นได้ว่าภาพทั้งสี่ภาพนั้นนะครับ จะถ่ายทอดความรู้สึกจากวรรณะสีนะครับ เวลาเช้าก็จะใช้อีกสีหนึ่ง กลางวันก็จะเป็นสีอีกสีหนึ่งออกวรรณะอุ่นนะครับ ส่วนตอนเย็นนะครับ มีสองวรรณะปนกันแต่คุมด้วยวรรณะเย็นมากกว่า แล้วก็ตอนกลางคืนจะเป็นวรรณะเย็นนะครับ การเปรียบเทียบภาพเดียวกันนะครับแต่ใช้ สีวรรณะอุ่นและวรรณะเย็นนะครับเขาบอกว่าถ้านักเรียนเนี่ยเข้าใจเรื่องราวของวรรณะสีแล้วนะครับจะทำให้นักเรียนวาดภาพระบายสี แล้วก็สร้างผลงานได้สนุกสนานมากยิ่งขึ้นนะครับนะครับนี่คือภาพม้านะครับซึ่งใช้ทั้งสีวรรณะอุ่นและวรรณะเย็นนะครับให้ปรับเปรียบเทียบกันดูนะครับเป็นภาพเดียวกัน เรามาดูตัวอย่างภาพที่ใช้สีวรรณะอุ่นและวรรณะเย็นนะครับ ภาพที่อยู่ในสีวรรณะอุ่นซึ่ง คลุมด้วยสีส้มเหลืองเป็นหลักภาพนี้แสดงถึงความรู้สึกว่าเด็กในภาพเนี่ยกำลังรู้สึกร้อนจากแสงแดดที่สาดส่องมานะครับ จะใช้สีส้มเหลืองนะครับเป็นหลักต่อมานะครับเป็นภาพกวางและกระต่ายซึ่งใช้สีวรรณะเย็นนะครับคลุมด้วยสีฟ้าเป็นหลัก เป็นภาพที่แสดงถึงบรรยากาศอันสดชื่นนะครับท่ามกลางความเขียวขจีของต้นไม้และความอุดมสมบูรณ์ของป่าจะเห็นได้ว่าการใช้สีวรรณะอุ่นและวรรณะเย็นนะครับในการคุมโทนสีจะช่วยให้ภาพนั้นมีความรู้สึกแตกต่างกันนะครับ เรามาดูขั้นตอนนะครับการระบายสีโดยใช้สีวรรณะอุ่นนะครับ โดย ภาพแรก เลือกใช้สีเหลือง นะครับระบายสี นะในภาพที่เราวาดโดยระบายสีเหลืองเป็นสีรองพื้นก่อนนะครับต่อจากนั้น จึงใช้สีแดงและสีชมพูเพิ่มน้ำหนักให้กับสีบนตัวปลานะครับ แล้วก็ข้อที่สามนั้นตกแต่งเก็บรายละเอียดนะครับของภาพให้เรียบร้อยจะได้ภาพปลาในสีวรรณะอุ่นที่สวยงามครับ ขั้นตอนการระบายสีโดยใช้สีวรรณะเย็น ครับดูข้อที่หนึ่งกันเลยนะครับ สีของดอกไม้นะครับต้องลงด้วยสีฟ้าซึ่งเป็นสีวรรณะเย็น ต่อมา ลงสีที่มีน้ำหนักมากกว่าสีฟ้าคือสีครามและสีเขียวในส่วนที่เป็นพุ่มไม้นะครับ จะให้ความรู้สึกที่เย็นสบายตามากยิ่งขึ้น นะครับแล้วก็แต่งแต้มด้วยสีเหลืองและสีม่วง เพื่อให้มีความสมบูรณ์และสวยงามนะครับสีเหลืองและสีม่วงนี้ก็อยู่ได้สองวรรณะคือทั้งวรรณะอุ่นและวรรณะเย็น และภาพเป็นภาพตามจินตนาการนะครับที่ระบายด้วยสีวรรณะอุ่นเรามาดูกันสิครับว่าจะเป็นอย่างไร การวาดภาพจากจินตนาการเพื่อระบายสีวรรณะอุ่น ต้องจินตนาการถึงภาพที่จะวาดก่อนนะครับ เมื่อเรามีภาพจินตนาการอยู่ในใจแล้วให้ปฏิบัติตามขั้นตอนดังนี้ ร่างภาพตามจินตนาการคร่าวๆลงบนกระดาษก่อนนะครับนักเรียนแล้วก็ลงลายเส้นนะครับในภาพนะที่จะใช้จริงนะครับในภาพที่เราร่างไว้ที่จะใช้จริง แล้วก็เก็บรายละเอียดเพิ่มเติมเพื่อให้ภาพสมบูรณ์และดูสวยงาม เมื่อวาดภาพตามจินตนาการเสร็จแล้วให้ใช้สีเหลืองมาระบายนะครับเป็นส่วนรวมของภาพ นักเรียนก็ใช้สีอื่นๆนะครับที่อยู่ในวรรณะอุ่นมาระบายในบริเวณที่ต้องการ โดยเน้นให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นในภาพนะครับเมื่อเราระบายสีเก็บรายละเอียดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้นักเรียนนั้นใช้สีม่วงนะครับระบายสีกอหญ้าเพื่อเพิ่มน้ำหนัก และความสวยงามให้กับภาพที่เราวาดนะครับจะเห็นได้ว่าเมื่อภาพมีความสมบูรณ์แล้วนะครับจะเห็นได้ว่าเราใช้สีวรรณะอุ่นทั้งหมดเลยนะครับในภาพนี้ เมื่อเราดูสีวรรณะอุ่นไปแล้วนะครับเรามาดูตัวอย่างภาพจากจินตนาการที่ระบายด้วยสีวรรณะเย็นกันนะครับนักเรียนการวาดภาพจากจินตนาการเพื่อนำไประบายสีในวรรณะเย็นนักเรียนสามารถคิดและสร้างสรรค์ภาพตามจินตนาการนั้นด้วยตัวนักเรียนเองนะครับ จินตนาการ สามารถสร้างขึ้นได้หลายแบบนะครับทั้งการวาดการลงสี ถ้าฝึกฝนบ่อยๆนักเรียนก็จะเป็นผู้มีจินตนาการกว้างไกลซึ่งเป็นคุณสมบัติของนักวาดภาพที่ดีนะครับ มาดูภาพที่หนึ่งกันนะครับ ร่างรูปภาพที่มีจินตนาการไว้คร่าวๆก่อนนะครับเป็นรูปปลาโลมา ภาพที่สองนะครับเราก็ลงลายเส้นให้กับตัวปลาตัวใหญ่ทั้งสองตัว ภาพที่สาม ลงลายเส้นที่ตัวปลาตัวเล็กนะครับทั้งสองตัวนะครับ รวมถึง รายละเอียดอื่นๆที่เหลือนะครับแล้วก็มาลงลายเส้นเก็บรายละเอียดในภาพเพื่อเกิดความสวยงามอีกครั้งหนึ่งนะครับ นักเรียนจะเห็นได้ว่าลายเส้นยังไม่มีการระบายสีนะครับ จากนั้นก็กำหนดสีวรรณะเย็นนะครับ ให้นักเรียนระบายด้วยสีวรรณะเย็นคือใช้สีเขียวระบายสีส่วนรวมของภาพก่อน จากนั้นก็เพิ่มน้ำหนักให้สีเขียวนะครับด้วย การระบายสีฟ้าและสีเหลืองบนตัวปลานะครับนักเรียนจะเห็นนะครับว่าสีฟ้าอยู่ตรงไหนสีเหลืองอยู่ตรงไหนนะครับเราจะเพิ่มน้ำหนักให้กับสีเขียวตรงที่เราระบายสีเขียวไว้ทีแรกตรงกลีบของปลาโลมาเราก็จะใช้สีฟ้าส่วนสีเขียวนั้นเราก็จะเพิ่มน้ำหนักให้เข้มขึ้นจากนั้นก็เพิ่มน้ำหนักของสีเขียวและสีฟ้าโดยการระบายทับให้เข้มขึ้นอีกนะครับ แล้วใช้สีม่วงระบายตกแต่งส่วนที่เหลือนะครับบริเวณปากบริเวณหางก็จะได้ภาพจินตนาการที่สวยงามขึ้นนะครับ ลองวาดภาพตามจินตนาการแล้วใช้สีวรรณะอุ่นหรือวรรณะเย็นระบายภาพดูนะครับ เรามาเปรียบเทียบนะครับความรู้สึกที่ถ่ายทอดผ่านผลงานทัศนศิลป์ของเราเองและของบุคคลอื่นดูนะครับเขาบอกงานทัศนศิลป์ที่ดีนั้นนอกจากจะดูสวยงามแล้ว ยังควรสามารถที่จะถ่ายทอดความรู้สึกของผู้สร้างผลงานนะครับเช่นภาพที่สวยดูแล้วสดชื่นหรือให้ความรู้สึกห่อเหี่ยวสนุกสนาน หรือร้อนหรือเย็นนะครับนี่คือเราต้องเปรียบเทียบดูนะครับว่าในการวาดภาพแล้วเนี่ย ผู้สร้างผลงานนั้น ได้สร้างผลงานให้ความรู้สึกอย่างไรกับภาพที่สร้างออกมา เรามาดูตัวอย่างกันนะครับตัวอย่างการเปรียบเทียบความรู้สึกผลงานที่ถ่ายทอดออกมาในงานทัศนศิลป์จะเห็นภาพแรกเป็นภาพบ้านที่อยู่ริมทะเลมีต้นไม้มีดวงอาทิตย์นะครับนักเรียนมองแล้วมีความรู้สึกอย่างไรนะครับว่าบ้านนี้ อยู่ริมทะเลรู้สึกสงบสงบเงียบ มาดูภาพที่สองนะครับเด็กกำลังวิ่งหนีฝนตกนะครับนักเรียนมองภาพนี้แล้วรู้สึกอย่างไรนะครับในภาพนั้นผู้ที่สร้างผลงานนะครับเขาสร้างผลงานขึ้นมาเนี่ยมองแล้วรู้สึกว่ากังวล นะครับรีบเร่งนะครับเพราะฝนกำลังจะตกที่สามนั้นเป็นภาพดอกไม้นะครับที่กำลังไหวเอ็นไปตามลมนะครับมองแล้วให้ความรู้สึกเย็นสบายนะครับ เพราะใช้สีที่เหมาะกับภาพด้วย เป็นยังไงบ้างครับ นักเรียนหลังจากเราได้เรียนเรื่องการเลือกใช้วรรณสีในงานทัศนศิลป์ไปแล้ว นักเรียนมีความรู้อะไรเพิ่มมากขึ้นไหมครับ หวังว่านักเรียนนั้นคงจะไปวาดภาพโดยการใช้สีวรรณะอุ่นและวรรณะเย็นในการคุมโทนสีของภาพนะครับ แล้วก็มีขั้นตอนนะครับการใช้สีให้เหมาะสมกับภาพว่าเวลาอะไรเราควรใช้สีแบบไหนเวลาเช้ากลางวันเย็นและตอนกลางคืนเราควรใช้สีวรรณะใด ขั้นตอนการระบายสีนะครับครูก็ได้สอนไปแล้วการใช้สีวรรณะอุ่นระบายภาพที่เราวาดตามจินตนาการหรือสีวรรณะเย็น นะครับระบายภาพตามจินตนาการมีการเปรียบเทียบความรู้สึกของภาพที่ออกมาด้วยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้หวังว่านักเรียนคงได้ความรู้ไม่มากก็น้อยจากคุณครูนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีนะครับ